4 จุดด้อย Panasonic Lumix S5 Mark II ถึงแม้ Panasonic Lumix S5 Mark II จะมีสเปคและฟังก์ชันที่ดีมาก ๆ โดยหลัก ๆ คือพัฒนาปรับปรุงเรื่องระบบโฟกัส เพิ่มประสิทธิภาพกันสั่น ฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอจัดหนักจัดเต็ม มี Dual Native ISO มีระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมในตัวกล้อง มีจอแสดงผลแบบทัชสกรีนแบบ Vari-angle ความละเอียด 1.84 ล้านจุดขนาด 3 นิ้ว และอื่น ๆ อีกมากมาย แทบทำเอาช่างภาพหลายต่อหลายคนย้ายค่ายมา Panasonic กันเลยทีเดียว ถึงแม้ Lumix S5 Mark II จะดูสมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง แต่ว่าก็ยังมีจุดสังเกตเล็ก ๆ ที่หากว่าบางคนยอมรับไม่ได้ อาจจะเป็นปัญหาได้ครับ เราไปดูกันเลยครับกับ 4 ข้อด้อย Panasonic Lumix S5 Mark II อันดับแรก Panasonic Lumix S5 Mark II ไม่มีปุ่มปรับสลับโหมด ภาพนิ่งกับวิดีโอ น่าเสียดายที่กล้องสายไฮบริดที่พัฒนาอย่างเต็มที่ อย่าง Panasonic Lumix S5 Mark II ไม่จัดปุ่มสลับโหมด ภาพนิ่งกับวิดีโอมาให้ จึงไม่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดเพื่อเข้าถึงการถ่ายภาพทั้งสองประเภทได้อย่างรวดเร็ว ผ่านปุ่ม shortcut บนตัวกล้อง ซึ่งทางคู่แข่งที่เป็นกล้องไฮบริดเหมือนกัน สามารถทำได้ และยังจดจำแยกฟังก์ชันคำสั่งภาพนิ่งและวิดีโอที่เราตั้งค่าไว้ได้อีกด้วยครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ได้รับความนิยมในหมู่ตากล้องสายไฮบริดเป็นอย่างมาก อันดับ 2 ระบบออโต้โฟกัสใหม่ ถึงแม้ Panasonic Lumix S5 Mark II จะปรับปรุงเรื่องโฟกัสใหม่ โดยใช้เซ็นเซอร์ใหม่ล่าสุดอย่าง BSI CMOS 24 ล้านพิกเซล เพื่อรองรับระบบโฟกัส Face Hybrid AF ที่ทำงานร่วมกับ Contrast AF DFD Technology พร้อมระบบโฟกัสติดตามใบหน้าคนและสัตว์ ซึ่งเป็นตัวแรกในซีรีส์ Lumix จากที่รุ่นก่อนใช้แต่ Contrast Detection มาตลอด ซึ่งเป็นระบบเก่าที่เป็นปัญหากับผู้ใช้งาน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ด้วยการที่เป็นน้องใหม่ในวงการ Face Detection จึงไม่สามารถต่อกรกับเจ้าตลาดที่เป็นคู่แข่งได้ครับ ซึ่งระบบโฟกัสของ S5 Mark II ยังมีความช้าให้เห็นอยู่บ้าง ยิ่งหากใช้กับเลนส์นอกค่าย จะยิ่งลดทอนประสิทธิภาพลงไปอีกด้วยครับ ซึ่งประสิทธิภาพจะแตกต่างกับคู่แข่งที่อยู่ใน range นี้ครับ อันดับ 3 Panasonic Lumix S5 Mark II บันทึกวิดีโอได้ 422 10 บิต แต่ไม่มี All I ถึงแม้ Panasonic Lumix S5 Mark II จะสามารถบันทึกได้ถึง 6K 422 10 บิต ที่ 30 frame rate และ C4K 4K 422 10 บิต 60 เฟรม และ 50 เฟรม แบบไม่จำกัดเวลา ส่วน Full HD ได้สูงสุดถึง 120 เฟรม รองรับโปรไฟล์สี V-Log และ V-Gamut โดยเก็บ Dynamic Range ได้สูงสุด 14 stop บวก แต่บันทึกไฟล์วิดีโอได้เพียง Long GOP การบันทึก Long GOP หรือ Group of Picture คือการใช้ประโยชน์จากเฟรมที่ต่อเนื่องกัน โดยเฉพาะกับเฟรมที่ถ่ายด้วยอัตรา frame rate สูงไฟล์ Long GOP จะเป็นการบันทึกภาพจริง สลับกับการจำลองภาพ โดยแยกส่วนที่มีข้อมูลซ้ำออก โดยจะเก็บข้อมูลในส่วนพิกเซลที่มีความเปลี่ยนแปลงไวต่อเฟรมนั้นๆ เพื่อลดปริมาณข้อมูลให้น้อยลง เป็นการบีบอัดข้อมูลเพื่อให้ขนาดไฟล์เล็กลงกว่า All I ถึง 3 เท่า แต่ก็ยังได้คุณภาพที่ดี เพียงแต่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูงในการตัดต่อ และคุณภาพไฟล์จะด้อยกว่า All I ในด้านความละเอียดของเฟรมภาพ ส่วน All I จะบีบอัดข้อมูลในแต่ละเฟรม เนื่องจากทุกเฟรมเป็นภาพจริง เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับตัดจะไม่ต้องคำนวณประมวลผลเฟรมที่ต้องใช้เหมือน Long GOP จึงสามารถใช้สเปคคอมพิวเตอร์ที่ต่ำกว่าการตัดต่อด้วยไฟล์ Long GOP ได้ เลยทำให้เป็นที่น่าเสียดายในส่วนของการบันทึกวิดีโอของ Panasonic Lumix S5 Mark II ไปครับ อันดับ 4 Panasonic Lumix S5 2X มีช่องใส่การ์ดแค่ Dual Slot รองรับ UHS 2 ทั้ง 2 ช่อง แม้จะบันทึกไฟล์วิดีโอไฟล์หนัก ๆ ได้เยอะ อย่างเช่นการบันทึกวิดีโอโค้ด Apple ProRes 5.8K C4K และ 3.3K มาให้ แต่กลับไม่มีช่องบันทึก CF Express Card ซึ่งเป็นการ์ดความเร็วสูง จึงเป็นจุดที่น่าสังเกตว่าอาจจะให้บันทึกภายนอกผ่าน SSD Solid State หรือ Atomos Ninja V Plus เท่านั้น ไม่สามารถบันทึกลงกล้องได้ แต่ในส่วนนี้เราต้องมาติดตามดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไร ขอแถมข้อ 5 Lumix S5 Mark II ไม่สามารถปิดม่านชัตเตอร์ได้ขณะถอดเลนส์เป็นฟังก์ชันที่กล้องรุ่นใหม่ๆ ทยอยเพิ่มเติมกันเข้ามา โดยปกติแล้วกล้องมิเรอร์เลสโดยทั่วไป ตัวเซ็นเซอร์รับภาพจะเปิดรับแสงตลอดเวลา จึงมีความเสี่ยงค่อนข้างมากที่นิ้วอาจจะพลาดไปโดนตอนเปลี่ยนเลนส์หรือแม้กระทั่งมีฝุ่นลงไปติดบนเซ็นเซอร์ ซึ่งระบบป้องกันเซ็นเซอร์โดยการปิดม่านชัตเตอร์ลงมาทันทีที่เลนส์ถูกถอดออกหรือปิดกล้อง จึงสามารถช่วยได้ดีครับ และขอสรุปนะครับ ถึงแม้ Lumix S5 Mark II จะดูสมบูรณ์แบบไปหมด แต่จุดสังเกตนี้อาจจะมีผลต่อเพื่อนๆ ที่เล็งกล้องตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเองนั้นยอมรับได้ และคิดว่าหลายอย่างที่ให้มานั้น สามารถกลบจุดด้อยนี้ได้หมด ถ้าหากผมมีโอกาสได้ซื้อกล้องใน range ราคานี้ ผมก็คงเลือก Panasonic Lumix S5 Mark II ตัวนี้อย่างแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราจะนำข่าวสารดีๆ ทั้งในวงการการถ่ายภาพ และการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนมาให้ติดตามอีกนะครับ ก่อนจากกันนี้ผมจะทิ้งท้ายด้วยสเปคทั้งหมดของเจ้า Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับ โดยตัวกล้องเป็นกล้อง Full Frame Sensor ใหม่ความละเอียด 24 ล้านพิกเซล ใช้ระบบประมวลผลใหม่ L2 Technology ซึ่งประมวลผลได้เร็วกว่าเดิม 2 เท่า เสริมประสิทธิภาพการถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้น มี Dual Native ISO ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี สามารถทำ Dynamic Range วิดีโอได้กว้างสุดถึง 14 stop บวก ในแบบ Vlog และ V Gamut รองรับการถ่าย RAW วิดีโอ แต่ต้องซื้อ DMW SFU2 เพิ่ม ระบบโฟกัสแบบใหม่ Phase Hybrid AF ช่วยให้โฟกัสได้ฉลาด รวดเร็วแม่นยำมากขึ้น มีระบบกันสั่น 5 แกน และเพิ่ม Active IS แบบใหม่ทำให้กันสั่นได้ดีขึ้น 200%ถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดแบบ Mechanic Shutter AFS 9 ภาพต่อวินาที และ AFC 7 ภาพต่อวินาที ส่วน Electronic Shutter ได้ถึง 30 ภาพต่อวินาที Mechanic และ Electronic Shutter ได้สูงสุด 1 ต่อ 8,000 ถ่ายภาพนิ่งแบบ High Resolution ได้สูงสุด 96 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 6K 30 frame rate 420 10 บิต และถ่ายวิดีโอ 422 10 บิต แบบ C4K 4K 60 เฟรม แบบไม่ตัดดับครับ และถ่ายวิดีโอ Slow Motion 10 บิต Full HD 100 ถึง 180 frame rate โดย Dual Native ISO อยู่ที่ 100 และ 640 ในแบบ Picture Profile ธรรมดา และ Base ISO สำหรับ Vlog จะอยู่ที่ 640 และ 4,000 ISO ขยายได้สูงสุดถึง 100 ถึง 51,200 และขยายเพิ่มเติมได้ตั้งแต่ 50 ถึง 4800 มี Real Time LUT แสดงผลทันทีหลังกล้องไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริม มีระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมในตัวกล้อง และมีระบบป้องกันละอองน้ำและละอองฝุ่น ช่องใส่ SD card 2 สล็อตรองรับ UFS 2 ทั้ง 2 ช่อง มีจอแสดงผลแบบทัชสกรีน แบบ Vari-angle ความละเอียด 1.84 ล้านจุด ขนาด 3 นิ้ว ช่องมองภาพแบบ OLED ความละเอียด 3.68 ล้านจุด มีพอร์ตไมค์ 3.5 และช่องเสียบหูฟัง สามารถชาร์จไปใช้ไปได้ มีพอร์ต HDMI แบบ Full Size มาให้ มีพอร์ต USB-C 3.2 Gen 2 แบตเตอรี่ 1 ก้อน ความจุ 2,200 มิลลิแอมป์ถ่ายได้สูงสุด 370 ภาพ ถ่ายวิดีโอได้ต่อเนื่อง 4K 60 เฟรม ได้สูงสุด 90 นาที ขนาดบอดี้โดยรวม 134.3 คูณ 102.3 คูณ 90.1 มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวม 740 กรัม โดย Panasonic Lumix S5 Mark II ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,999 ดอลลาร์ หรือประมาณ 60,000 กว่าบาท และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราจะนำข่าวสารดีๆ ทั้งในวงการการถ่ายภาพ และการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน มาให้ติดตามอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ